สวัสดี เค พี ซี KaPae Channel นะครับ ของแท้ เค พี ซี ต้องตัวใหญ่นะครับ แปะลงคลิปนี้มาเพื่อสวัสดีวันตรุษจีน แล้วก็ควบรวมกับวาเลนไทน์ไปคลิปเดียวเลยนะครับ ตอนแรกวันนี้แปะตั้งใจจะจัด Best of Week แต่ทีนี้อาทิตย์ที่ผ่านมา ของ Pre-order ค่อนข้างน้อย เดี๋ยวขอทบรวมไปจัด Best of Week กันอาทิตย์หน้าทีเดียวก็แล้วกัน ถ้าใครติดตามช่อง KaPae Channel อยู่อาจพอเห็นว่า แปะจะมีโพลโหวต เล็กๆ น้อยๆ แต่ละวันออกมาให้ร่วมกดเล่นกันว่ามีความเห็นยังไงกับคำถามนั้นบ้าง วันนี้แปะก็เลยตั้งใจว่าจะลองเอาโพลพวกนั้นน่ะมาสรุป ให้ฟังกันว่า เอฟ ซี KaPae Channel เนี่ยคิดเห็นยังไงกับคำถามพวกนี้บ้างนะครับผมเดี๋ยวมาไล่ดูกันทีละคำถามเลยนะ โหวตแรกเนี่ยเป็นหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ แปะตั้งคำถามไปว่าสิ่งที่อยากให้เน้นในคลิป Unbox นะครับ ซึ่งก็คือคลิปรีวิวต่างๆที่แปะเคยทำนะฮะ มี ทั้งหมด ห้า choice ด้วยกันนะครับ ภาพโมเดลเจาะรายละเอียดนะฮะ ประวัติตัวละครนะครับ แล้วก็ รายละเอียด detail ราคาส่วนสูงนะฮะ ข้อดีข้อเสียชอบหรือไม่ชอบนะครับ และขั้นตอนการประกอบนะครับ เชื่อไหมครับว่าผลที่ได้เนี่ยมีทั้งหมด สี่สิบห้า คะแนนก็คือ สี่สิบห้า คนกดโหวต คะแนนอันดับหนึ่งก็คือรายละเอียด detail ราคาส่วนสูงนะครับผม เพราะฉะนั้นหลังจากนี้แปะจะ เน้นไปที่รายละเอียด detail ราคาส่วนสูงจะพยายามลงให้ครบนะครับ รองลงมาเนี่ยก็คือข้อดีข้อเสียชอบไม่ชอบอันนี้แปะก็พยายามใส่เอาไว้ในทุกๆคลิปอยู่แล้วนะภาพโมเดลเจาะรายละเอียดกับประวัติตัวละครก็น้อยลงมาลดหลั่นกันไปนะครับ ภาพโมเดลจะพยายามถ่ายให้เยอะกว่านี้นะ เพราะว่าฝีมือถ่ายภาพแปะเนี่ยต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเลยนะครับ จะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปนะฮะ ประวัติก็จะพยายามสอดแทรกเข้าไปเรื่อยๆแต่ ขั้นตอนการประกอบไม่มีคนกดเลยนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมเพราะอะไรทั้งทั้งที่มันเป็นคลิป unbox นะ ขั้นตอนการประกอบไม่อยากดูกันเหรอ หรือว่าแปะประกอบห่วยใช่ไหมหรือประกอบตามแปะแล้วมันพังใช่ไหม <laughs> คือประกอบตามแปะแล้วมันมีหักมีพังมีบิ่นใช่ไหมอ่าโอเคยังไงเดี๋ยวจะประกอบแบบเร็วๆก็แล้วกันนะขำดีนะครับคลิป unbox ไม่เอาวิธีประกอบอืมดีเหมือนกัน คำถามข้อต่อมาเนี่ยแปะให้สำหรับชาวต่างชาติที่เขามากดติดตามนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามีชาติไหนบ้างนะ ก็คือถามไปว่าเนี่ยต้องการให้มีซับไตเติลอะไรบ้างในคลิปวิดีโอนะครับ ยี่สิบแปด คะแนน ภาษาอังกฤษนำเลยนะครับ ผมภาษาอังกฤษแปะก็ต้องสารภาพว่าแปะใช้ Google Translate เอานะฮะ ผิดถูกยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยลองมาเป็นภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีนนะครับ แล้วก็ภาษาอื่นๆ เขียนบอกว่ากรุณาระบุว่าเอาเป็นภาษาอะไรเขาก็ไม่ระบุมาให้นะ พยายามทำเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วกันเป็นภาษาสากลเนาะ เพราะว่าคะแนนโหวต ค่อนข้างทิ้งห่างนะครับ เอาเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวก่อนก็แล้วกัน ถ้า KaPae Channel มีไลน์กลุ่มไว้พูดคุยเรื่องโมเดลของเล่นสนใจจะเข้าไหมให้ตัวเลือกไป สาม ตัวเลือกนะครับ เข้าภายในเวลา ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินาที คือเวลาสวมเกราะของตำรวจอวกาศเกียร์บันนะครับ เข้าภายในเวลา หนึ่ง มิลลิวินาทีนะฮะ คือเวลาสวมเกราะของชาลิบัน ตอนแรกแปะจะใส่เวลาสวมเกราะของไชเดอร์ไปด้วย แต่แปะหาข้อมูลไม่เจอนะฮะ ข้อที่ สาม ก็ไม่เข้า ขอบคุณมากๆนะครับ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบสอง คะแนนที่เข้ามาร่วม KaPae Channel กันนะครับ แล้วก็อีก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็เข้ามาเหมือนกันนะฮะ ส่วน เก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ กด add เข้ามาดูแล้วกันนะครับว่า พูดคุยกันเป็นยังไง สังคมนี้อยู่กันแล้วมีความสุขไหม ถ้าไม่ถูกใจก็ move ออกไปได้ แปะไม่ว่ากันอาจจะมีน้อยใจเสียใจนิดๆนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้รับได้ก็ฝากไลน์กลุ่มของ KaPae Channel ไว้ด้วยนะครับ เข้ามาพูดคุยมารับการป้ายยากัน คำถามต่อไปแปะเขียนพาดหัวว่าเป็นคำถามเอาฮาแต่ตรงนี้เป็นประเด็นน่าสนใจนะครับ เอาไว้เดี๋ยวจะลองทำคลิปวิเคราะห์ กันกับคำถามข้อนี้นะฮะ แปะถามว่างานแกะเช็คสำหรับคุณถือเป็นงานอะไรนะครับ ตัวเลือกมีแค่สองตัวเลือกนะครับ ก็คือเป็นมือหนึ่งแกะเช็คกับ แกะแล้วก็ต้องมือสองนะฮะ มีคนโหวตทั้งสิ้น สี่สิบหก คน ผลออกมา เจ็ดสิบ สามสิบ นะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเป็นแกะแล้วก็ต้องเป็นมือสอง ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจนะประเด็นนี้ ว่าถ้างานแกะเช็คเนี่ยมันเป็นงานอะไร เพราะบางคนจะลงขายบอกว่าเป็นงานมือหนึ่งแกะเช็ค คือถ้าเป็นแกะเช็คแล้วเนี่ย มันจะเป็นมือหนึ่งได้เหรอใช่ไหมตรงนี้ประเด็นนี้น่าสนใจมาก เดี๋ยวยังไงแปะขอรวบรวมข้อมูลอีกสักนิดนึง แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปวิเคราะห์ออกมานะครับว่าไองานแกะเช็คเนี่ยมันควรจะเป็นงานอะไรกันแน่ ปกติได้งานปั้นมายังไงนะครับ ก็ พรีออเดอร์ จับเบอร์วัดดวง เบอร์หวย ซื้อขายกันในกลุ่มและข้อสุดท้ายสอยดาวตามงานวัดนะฮะ ตรงนี้คือแปะคิดแล้วไม่ออกแล้วไง แปะก็ใส่ไปให้ครบห้าข้อนะครับ สอยดาวงานวัดเนี่ยแปะบอกว่าถ้าตอบข้อนี้มั่นใจว่ากลัวแฟนนะฮะ ก็ยังอุตส่าห์มีคนโหวตมานะ ได้มา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก หกสิบหก คะแนน เยอะที่สุดคือ พรีออเดอร์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ถ้า พรีออเดอร์ กันเยอะๆ ยังไงแวะมาดู KaPae Channel บ้างเนาะเขาเปิดรับ พรีออเดอร์ แล้วนะฮะ อันดับสอง ซื้อขายกันในกลุ่มซื้อขายกันในกลุ่มนี่ก็มีหลายคนถามแปะมาเหมือนกันนะ ซื้อขายงานเรซิ่นกันที่ไหน พิมพ์ไปใน Facebook เลยก็ได้ครับว่าซื้อขายงานเรซิ่นมันจะมีกลุ่มขึ้นมาเยอะแยะเลย บางกลุ่มก็ต้องมีบัตรพ่อค้าถึงจะลงขายได้นะฮะ บางกลุ่มก็ขายกันได้เลยตามสะดวก แต่ทีนี้การซื้อขายงานเรซิ่นแปะแนะนำนิดนึงว่าควรจะมีการเช็คเครดิตคนที่เราจะซื้อด้วยว่าเขาเป็นมิตรหรือเป็นมิจฉาชีพ อาจจะ ขอบัตรประชาชนแนบกับของ หรือให้เขาทำสองนิ้วทำให้เขาทำท่านี้นะฮะคู่กับของนะครับบางคนไม่ชอบถ่ายหน้าโอเคได้ไม่เป็นไรไม่ถ่ายหน้าใช่ไหมทำมือ I love you คู่ของก็ได้ทำสัญลักษณ์KaPae Channel คู่ของก็ได้แปะก็ไม่ว่านะเอาเอาไปใช้กันโฆษณากันไปนะครับเพื่อให้เขารู้ว่าเขามีของอยู่กับตัวจริงๆเราถึงทำการซื้อขายกับเขานะครับ หรืออีกกรณีก็เอาไปเช็คเครดิตในกลุ่มว่าผมจะซื้อของกับคนคนนี้ใน A ใน B ใน C เนี่ยมีเครดิตไหมมาขอเครดิตเขาหน่อยนะครับคนที่เคยซื้อขายไปก็จะมาบวกหนึ่งบวกสองบวกสามกันไป แต่บางคนก็จะบอกว่าคนนี้อย่าไปซื้อนะเป็นโจรนะอ่าเราก็ ถอย move ออกมาไม่เสียรู้โจรนะถ้าโดนโกงในอินเทอร์เน็ตโดนโกงในโลกออนไลน์ถึงแม้ว่ามันจะทวงเงินได้แต่ก็ลำบากนิดนึงนะครับ กันไว้ดีกว่าแก้เนาะจับเบอร์วัดดวงกับเบอร์หวยเนี่ยก็ค่อนข้างมาคู่กันเนี่ยส่วนมากเพจที่เปิดเนี่ยก็เปิดทั้งคู่แหละวันที่หนึ่งกับสิบหกก็จะมาเปิด เล่นเบอร์หวยกันนะฮะแปะเคยพูดไปแล้วเนาะว่าเบอร์หวยเป็นยังไงนะครับ ส่วนเรื่องการจับเบอร์เนี่ยมันก็เป็นการได้มาซึ่งเรซินในราคาถูกแต่ก็ได้เรซินมาครอบครอง ด้วยวิธีจับเบอร์เยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีเทคนิคอยู่นะฮะแปะจะใส่เทคนิคไว้ให้ดูว่า ใช้เทคนิคยังไงถึงจะได้เรซินมาในวิธีจับเบอร์นะครับ นักสะสมงานปั้นเนี่ยเก็บงานสเกลไหนกันบ้างนะครับแปะเคยพูดถึงเรื่องสเกลไปแล้วใช่ไหมฮะหนึ่งต่อแปดสเกลแรกๆที่เริ่มออกงานปั้นนะครับหนึ่งต่อหกสเกลเหมาะสมมาตรฐานโมเดลสากล หนึ่งต่อสี่มันต้องใหญ่ๆมันจะได้สมฐานะนะฮะ ดับเบิลยู ซี เอฟ เนี่ยเน้นที่ปริมาณนะวัดปริมาณจากกูไหมใช่ไหมครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายสเกลคืออะไรอันนี้เนี่ยเลือกข้อนี้เนี่ยย้อนไปหาคลิปแปะดูด่วนนะครับมีนะ สามเปอร์เซ็นต์ นะ สามเปอร์เซ็นต์ ในหกสิบสี่คะแนนนะครับผมรีบไปดูคลิปเลยว่าสเกลคืออะไรคนที่ซื้องานปั้นส่วนมากจะเป็นหนึ่งต่อหกสเกลเหมาะสมมาตรฐานซึ่งมันก็เป็นงานที่ออกมาเยอะพอสมควรนะครับ พุ่งเกินครึ่งมานะฮะ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็เป็นหนึ่งต่อสี่นะพวกสายใหญ่สายบิ๊กก็มีเยอะเหมือนกันนะครับผมจริงๆแปะอยากจะใส่หนึ่งต่อหนึ่งนะแต่กลัวไม่มีคนโหวต อัพคลิปวิดีโอวันไหนดีนะครับผมมีจันทร์อังคารพุธพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์นะครับ คะแนนดำโด่งเกินครึ่งมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคือวันจันทร์วันอังคารรองลงมาเป็นเสาร์อาทิตย์เพราะฉะนั้นแปะก็จะพยายามอัพคลิปวันอังคารกับวันอาทิตย์ก็แล้วกันนะฮะจะพยายามอัพให้ตรงถ้าอาทิตย์ไหนพลาดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับทำงานไม่ทันจริงๆนะคำถามต่อเนื่องนะฮะ อัพวิดีโอช่วงเวลาไหนดีนะครับผมมีเก้าโมงถึงเที่ยง บ่ายถึงบ่ายสาม สี่โมงถึงหกโมงทุ่มถึงสองทุ่มและข้อสุดท้ายนะครับเที่ยงคืนเวลาดีนะฮะจะมีคนตื่นมาดูไหมนะครับผม ห้าสิบเก้า คะแนนเทไปให้กับหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นแปะก็จะลงคลิปวันอังคารหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มและวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับ ตรงนี้ฝากประชาสัมพันธ์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe KaPae Channel เอาไว้นะฮะ กดติดตามไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาแปะลงคลิปใหม่ๆมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิป Best of Week นะคลิปแกะกระแปะนะครับ ที่เป็นงาน Unbox Review นะฮะ หรือว่าจะเป็นคลิปแคะกระแปะนะครับ ที่เกาะกระแสดราม่าหรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเล่นของสะสมนะฮะ และคลิปที่ไม่ได้ทำนานแล้วแต่ยังไม่เจ๊งนะ แค่รอเวลาว่าจะได้ไปเมื่อไหร่ก็คือสายแวะกระแปะนะครับ จะไปตามพวกร้านของเล่น ร้านกาแฟนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะแวะๆไปเรื่อยๆ อย่างคลิปล่าสุดที่เพิ่งไปก็เป็นงาน Toy to Show นะครับ ที่จัดขึ้นที่ศรีนครินทร์แวะกระแปะอาจจะลงไม่ได้ตามช่วงเวลา ยังไงอย่าลืมนะ กด ติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาแปะลงคลิป พรีออเดอร์งานอะไรนะฮะสองตัวเลือกเท่านั้นเลยนะครับ license กับ custom ตรงนี้ license กับ custom คืออะไรนะฮะ คือแปะลืมไปตรงนี้แปะน่าจะพิมพ์ว่า recast ไปด้วยนะว่ามีคนรู้หรือเปล่าว่า license custom recast นี่มันต่างกันยังไงนะครับ แปะเคยทำคลิปเอาไว้แล้ว ไปดูกันได้นะครับ license คือสินค้าที่มีลิขสิทธิ์ราคาอาจจะสูง custom สินค้าไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ราคาก็พอเอื้อมถึงปั้นขึ้นมาทำขึ้นมาตามจินตนาการของตัวเอง recast คือ การนำของ license นำของ custom มาก๊อปแล้วขายอีกทีหนึ่งตรงนี้ราคาถูกมาก เพราะมันไม่ต้องเสียต้นทุนอะไร มันก็คือของโจรดีๆนี่เองนะครับ ตรงนี้งาน recast แปะไม่แนะนำแปะไม่สนับสนุนให้ เอามาสะสมกันนะครับ เอฟ ซี KaPae Channel ค่อนข้างมีฐานะทีเดียวนะครับผมรสนิยมคุณดีมากนะฮะ เลือกงาน license มาก่อนนะครับผม หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ พรีออเดอร์งานปั้นกันเดือนละกี่ชิ้นนะครับ หนึ่งถึงสอง ชิ้นด้วยความพอใจนะฮะ สามถึงสี่ ชิ้นตามใจฉันนะฮะ ห้าถึงสิบ ชิ้นแปะเริ่มยอมใจแล้วนะครับ สิบเอ็ด ชิ้นขึ้นไปแปะขอพนมมือกราบใจคุณไว้ณที่นี้ ตอนแรกคิดว่า สิบเอ็ด ชิ้นไม่มีคนกดนะ ไปไปมาเย็ดเป็ดเทศ กดกันมาเป็นอันดับสองคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สี่สิบ คน ใน สี่สิบ คนจะมี สี่ คนที่พรีออเดอร์ สิบเอ็ด ชิ้นขึ้นไป ใครกดข้อนี้ ใครกดข้อนี้นะฮะ add เพื่อนมาหาแปะด่วนนะครับผมแปะจะขอไปบีบนวดให้แบ่งมาพรีออเดอร์กับแปะ Channel บ้างนะฮะ เดือนหนึ่งมี สี่ อาทิตย์ ตกอาทิตย์หนึ่งมีประมาณ สอง ตัวขึ้นไปนะคุณ สองสาม ตัวขึ้นไปนะ ฐานะคุณทำงานอะไรกันอยากรู้จริงๆนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ชิ้นนะฮะ เพราะว่างานเรซินราคาค่อนข้างสูงนะครับผมก็ pre กันไปพอประมาณ เพราะถ้าพรีออเดอร์เยอะเวลาของมาหมุนเงินไม่ทันต้องไปยังไงครับ ขายใบ pre เทใบ pre เสียเครดิตกันไป สามถึงสี่ ชิ้น ห้าถึงสิบ ชิ้นมีกันบ้างประปราย สรุปแล้วก็คือมีพรีออเดอร์กันทุกเดือนนะฮะ ฐานะดีมาก จบแล้วนะฮะคำถามประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าๆที่แปะ ลงไปฝากกด Subscribe Like Share KaPae Channel เอาไว้ มันจะเห็นคำถามพวกนี้ขึ้นมาทุกวันแหละแปะจะลงประมาณ สิบโมงพยายามลงไม่ให้ขาดในแต่ละวันนะฮะมากดเล่นมากดร่วมสนุกกันนะครับ เอาไว้มันได้ปริมาณขึ้นมาอีกเนี่ยแปะจะทำคลิปแบบนี้มาสรุปให้ฟังกันมาพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆนะฮะคลิปนี้ถือเป็นคลิปพิเศษนะครับทำขึ้นมาฉลองตรุษจีนและวาเลนไทน์ควบรวมกันเจียยุอีซินนี้หัวใช้นะฮะอั่งเปาตัวตัวไกด์นะครับขอให้ได้อั่งเปากลับไปกันทุกๆคนนะฮะอาจจะลงช้าไปบ้างนะแต่ว่า ไม่เป็นไรนะฮะพรนี้ขอให้อยู่ยาวตลอดปีอยู่ยาวตลอดไปนะส่วนวันวาเลนไทน์นะฮะใครมีคู่ขอให้รักกันตลอดไปนะครับผมใครไม่มีคู่วาเลนไทน์นี้นะฮะขอให้มีคนมาชอบขอให้มีคนมาหลงนะฮะใครที่แอบรักแอบหลงใครเขาไว้นะครับขอให้สมหวังสมประสงค์ในความรักกันทุกคู่เลยนะครับวันนี้คลิปนี้แปะเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าตามวันเวลาที่แปะบอกไปแล้วนะฮะวันอังคารสองทุ่มวันอาทิตย์สองทุ่มจะพยายามไม่ให้ผิดพลาดจากนี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ